การแก้ไขข้อผิดพลาด นะ เราเรียนคราวที่แล้วเป็นเรื่องรายการปรับปรุงนะครับรายการปรับปรุงกับรายการแก้ไขข้อผิดพลาดเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ จริงๆมันก็เป็นเรื่องเดียวกันบทเดียวกันแต่ว่าการแก้ไขข้อผิดพลาดเนี่ยจะต่างกับรายการปรับปรุงที่ว่า รายการปรับปรุงเนี่ยมันจะเป็นรายการที่ไม่ได้ผิดพลาดอะไรแต่เพียงว่าทำให้ข้อมูลทางการบัญชีมันถูกต้อง แต่การแก้ไขข้อผิดพลาดก็บอกอยู่แล้วคือการผิดพลาด นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราทำบัญชีแล้วเราตรวจพบว่าการบันทึกบัญชีของเราผิดพลาดหรือไม่ถูกต้อง เจอเมื่อไหร่ก็แก้เมื่อนั้นไม่ต้องรอถึงสิ้นปีนะครับรายการนี้เจอตอนไหนแก้ตอนนั้นเลยนะครับ ทีนี้การแก้ไขข้อผิดพลาดเนี่ย ทำยังไงขั้นตอนของมัน นะครับก็คืออันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าไอ้ที่บันทึกผิดเนี่ยบันทึกยังไง รายการตรงนี้ มันถูกบันทึกในสมุดรายวันแล้ว
เออใครซื้อไปแล้วน่ะ
อ่ะ อะไรข้างหลังเทรดอะไรกัน อะไร เฮเดล เลิกเทรดได้แล้ว จะจะรีบทำอะไรก็ทำซะแล้วก็ปิดเครื่องดูอันนี้เดี๋ยวเลิกเรียนจะได้เก็บของ รู้นะ <laughs> จะได้เก็บของเนี่ยสองชั่วโมงกว่าจะทำพิซซ่งพิซซ่าอะไรก็ทำซะ ไม่ทันแล้วไม่มีทางอะ อ่ะนะครับเราก็ดูว่า ไอ้ที่ทำผิดไว้เนี่ยบันทึกผิดไว้บันทึกยังไงเดบิตเครดิตอะไรไว้นะครับ และที่สอง ขั้นถัดมาวิเคราะห์ว่า ไอ้เบาๆข้างหลังห้องมีอยู่แค่นี้คุยทีดังหมดเลยนะอันที่สองก็วิเคราะห์ว่าไอ้ที่บันทึกที่ถูกต้องเนี่ยบันทึกยังไง นะครับในรายการแรกดูที่ผิดอันที่สองดูที่ถูกอันที่สามเนี่ยเราก็บันทึกแก้ไขข้อผิดพลาด ซึ่งจริงๆเนี่ยจริงๆแก้ไขผิดพลาดเนี่ยมันทำได้หลายมันทำเทคนิคการทำเนี่ยมันทำได้หลายแบบนะครับแต่ว่าของเราก็ไม่ต้องเอายุ่งยากมากเอาง่ายๆแล้วกันนะครับก็คืออันดับแรกถ้าเราดูว่าชื่อบัญชีมันผิด ดูไปเลยสมมุติว่า เราต้องจ่ายเราต้องจ่ายค่าบริการ นะครับ เราต้องจ่ายค่าบริการเราต้องเดบิตค่าค่าบริการเครดิตเงินสดถูกไหมแต่ว่าเราบันทึกเป็นจ่ายค่าเช่าอย่างเงี้ย คือชื่อบัญชีมันคนละชื่อเลย นะครับดูแล้วคนละชื่อรู้ยังไงว่าคนละชื่อเราก็คือวิเคราะห์จากรายการที่หนึ่งเทียบกับรายการที่สอง เทียบกันถ้ามันคนละชื่อ วิธีการนะครับกับกับรายการที่ผิดเลยครับ เดี๋ยวดูวิธีการกลับรายการนะครับแล้วก็บันทึกที่ถูกเข้าไป นะครับ อันที่สอง นะถ้าเกิดกรณีที่สองคือชื่อบัญชีถูกแล้วแต่บันทึกเงินผิด เช่น สมมุติว่าบันทึกเงินเนี่ยต้องจ่ายหมื่นหนึ่งแต่บันทึกพันหนึ่งลืมเติมศูนย์ไปตัวหนึ่ง นะครับถ้ากรณีนี้ก็คือ ให้บันทึกบัญชีเหมือนเดิมแต่ให้บันทึกเพิ่มให้ครบ นะก็คือบันทึกอีก เก้าพัน ให้ครบเท่านั้นเองนะครับอันที่สามนะครับก็คือชื่อบัญชีถูกเหมือนกันอันที่สองนี่แหละแต่บันทึกมากเกินไป นะครับ จ่ายจริงๆจ่ายเงินพันเดียวแต่บันทึกไปหมื่นหนึ่ง จ่ายเกินไป เก้าพัน วิธีนี้คือต้องลดยอดโดยการกลับบัญชีเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูทั้งสามกรณีเลย นะครับ อันนี้มีออกสอบ midterm midterm เนี่ยสรุปว่าบทเรื่องของรายการปรุงและแก้ไขผิดพลาดเนี่ยนะครับที่เรียนกันเมื่อคราวที่แล้วนะครับแล้วก็หัวข้อนี้ออกเป็น choice นะครับออกเป็น choice นะครับก็ยี่สิบ ยี่สิบข้อ นั่นแหละนะก็แต่แต่เป็น choice ถ้าเป็นบันทึกบัญชีเนี่ย ถ้าเป็นอาจารย์นะเดาได้ เป็นอาจารย์อาจารย์เดาได้ไม่รู้ว่าอาจารย์จะทำได้ไงอาจารย์เลยเดาได้ นะครับแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ออกเป็น choice เพราะว่ายังมีข้ออื่นวิธีทำอีก นะครับอ่ะมาลองอันนี้จดหน้านี้ไปก่อนนะ นะครับที่จดมีแค่นี้แหละเนื้อหา คือการแก้ไขผิดพลาดเนี่ยมันหลักการมันมีไม่เยอะมันมีแค่เนี้ยดูที่ผิดดูที่ถูกแล้วแก้ไข วิธีการแก้ไขก็มีสามแบบ นะครับบันทึกมากไปบันทึกน้อยไปบันทึกผิดชื่อบัญชีกลับรายการเลยครับแต่จริงที่อาจารย์เคยสอนเนี่ยอาจารย์ใช้วิธีการชื่อผิดแต่ที่ตัวเงินถูกก็มีเทคนิคในการแก้ไขเขาเรียกการรวมบัญชี นะภาษาอังกฤษเรียก compound นะแต่เราเราคงไม่ไหวอ่ะเราเอาแค่ เอาแบบ simple ก็พอแล้วนะครับอ่ะดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างเลยเดี๋ยวตามไม่ทันหาหาจดตัวอย่างสั้นๆเนี่ยครับหาเอากระดาษขึ้นมาจดนะครับเพราะว่า ไม่ได้ อันนี้ทำเพิ่มขึ้นมามีพื้นที่ว่างไหมชีชุดเก่ามีพื้นที่ว่างก็หาที่จด นะครับ อ่ะตัวอย่างตัวอย่างแรกเนี่ยนะครับจ่ายค่าเช่า ห้าพัน แต่บันทึกเป็นค่าโฆษณา ผิดไหม ที่ถูกก็คือเราจ่ายค่าเช่าที่ผิดคือเราไปบันทึกเป็นค่าโฆษณา ถูกไหมครับฉะนั้นไอ้ที่ผิดเนี่ยทำอะไรไว้ก็คือเราเดบิตเลยครับเราเดบิตด้วยค่าโฆษณา ถูกไหมครับ ห้าพัน บาท แล้วเราก็เครดิตด้วยเงินสด ห้าพัน บาท อันนี้ผิดนะ ที่ทำไว้คือผิดตรงรายการที่บันทึกผิดสองรายหนึ่งกับสองเนี่ยเป็นรายการที่เหมือนเราโน้ตไว้อะครับบันทึก ทดเอาไว้เพราะจริงๆที่เราจะปรับปรุงคือรายการที่สาม นะครับที่ถูกที่ที่ถูกต้องคือต้องเดบิตเลยครับ เดบิตค่าเช่า ห้าพัน เครดิตด้วยเงินสด ห้าพัน อันนี้คือที่ถูก นะครับการปรับปรุงเรามีสาม สามอันใช่ไหมแรกคือ ล้างเขาเรียกว่ากลับบัญชีที่ผิดแล้วบันทึกที่ถูกไอ้สองบันทึกเพิ่มขึ้นไอ้สามบันทึกลดลง นะครับ ตัวอย่างเนี้ยตัวเงินมันถูกครับนักศึกษาดูนะครับตัวยอดเงินมันถูก ถูกแล้วแต่ที่ผิดคืออะไร ที่ผิดคือชื่อบัญชีเห็นไหมชื่อบัญชีเหมือนกันไหม เห็นชื่อบัญชีไหมครับ มันเหมือนแค่เครดิตถูกไหมครับ เหมือนแค่เครดิตถ้าอย่างเงี้ยถ้าชื่อบัญชีตัวใดตัวหนึ่งไม่เหมือน นะครับเจอตัวใดตัวหนึ่งไม่เหมือนเลยนะครับวิธีการปรับปรุงคือให้ ล้างของเก่า การล้างของเก่าคือการกลับบัญชีของเก่าของที่ผิดอ่ะ ที่ผิดคำว่ากลับบัญชีคือย้ายฝั่งคือย้ายตัวนี้ครับเอาตัวเนี้ย เอาที่ผิดย้ายฝั่งนะครับทำยังไง นะครับก็คือเดบิตด้วยเลยครับเงินสด แล้วก็เครดิตด้วยค่า โฆษณา ไอ้ล้างอันนี้เขาเรียกว่าล้างที่ผิด ล้างที่ผิดไปก่อน นะครับล้างที่ผิด ทำแค่นี้การทำแค่นี้ รายการนี้สองรายการนี้เจอกัน สองรายการนี้เจอกัน นะครับ เสมือนว่าไม่เคยบันทึกบัญชี เพราะทุกอย่างจะเป็นศูนย์ถูกไหมครับเพราะว่าค่าโฆษณา ห้าพัน อยู่เดบิตมาอยู่เครดิต ห้าพัน มันลบกันก็เป็นศูนย์พอดีเงินสดจากอยู่เครดิตไปอยู่เดบิตลบกันก็เป็นศูนย์พอดี ถูกไหมครับฉะนั้นรายการนี้ไม่เกิดแต่ว่าเราก็ต้องบันทึกรายการที่ถูกต้องด้วยก็คือเอารายการที่สองมาบันทึก ทำสองอันครับทำอันที่หนึ่งกับทำอันที่สองตัวนี้ ทำสองอัน นะครับถ้าล้างของเก่าบันทึกของใหม่บันทึกที่ถูกล้างที่ผิดบันทึกที่ถูกต้องทำสองอันอันแรกคือกลับตามทันไหมอันแรกกลับบัญชี กลับบัญชีคือย้ายจากเดบิตไปอยู่เครดิตเครดิตไปอยู่เดบิตสลับกันอันเนี้ยสลับกัน แล้วก็บันทึกสิ่งที่ถูกคือบันทึกอันที่สองนะครับที่ถูก เอาอันที่สองมาบันทึกได้เลย นะครับฉะนั้นเวลาตอบเราตอบอันนี้ครับลำดับเบอร์สามเนี่ยเป็นคำตอบที่อาจารย์ต้องการ ตรงเนี้ย เอามาตอบอาจารย์ นะครับ ตามทันไหมรายการนี้ ตามทันไหมครับ อันนี้เอาอันนี้ที่ถูกอันนี้มาล้าง ตรงนี้เราเรียกว่าการล้างบัญชี หรือบางทีก็เรียกว่าการกลับบัญชี คำว่าล้างบัญชีล้างแล้วยอดจะต้องเป็นศูนย์ ล้างบัญชีเนี่ยมันเป็นภาษาพูดของนักบัญชี นะครับล้างคำว่าล้างคือทำให้เป็นศูนย์ นะครับแต่ว่าถ้าภาษาแบบเป็นทางการก็เรียกการกลับบัญชี นะครับเราชอบพูดกันล้างบัญชีสิล้างบัญชีล้างก็ทำให้เป็นศูนย์ดังนั้นสองรายการแรกเนี่ยจะทำให้รายการที่ผิดกลายเป็นศูนย์ครับ นะแล้วค่อยบันทึกของที่ถูกเข้ามา ตามทันนะรายการนี้นะ โอเคครับนี่จบแล้วครับหนึ่งอัน นะการแก้ไขข้อผิดพลาดอันที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างนี้จะเข้าวิธีการที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ จำได้ไหม สามจุดหนึ่ง โอ้ยโทษที ตัวที่ สามจุดหนึ่ง นะครับหลักการที่ สามจุดหนึ่ง ที่บอกว่าถ้าชื่อบัญชีไม่ถูกต้องย้อนกลับไปดูนี่ครับกรณีชื่อบัญชีผิดเห็นไหม ให้ทำการกลับรายการที่ผิดและบันทึกรายการที่ถูกทำสองอัน นะครับก็คือ สามจุดหนึ่ง นั่นเอง ตามทันไหม โอเคนะครับตัวอย่างที่สองได้หรือยัง ตัวอย่างถัดมานะ ดูตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้ก็ยังเป็นรายการที่ สามจุดหนึ่ง อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เป็นเมื่อกี้จ่ายคราวนี้ดูด้านรับบ้างนะครับรับรายได้ สามพัน แต่บันทึกผิดเป็นจ่ายค่าบริการ บันทึกกับรับแต่ว่าเอาเข้าจริงไปทำจ่าย ที่ผิดนะครับก็คือผิดตรงนี้ ถูกไหมเวลาดูโจทย์โจทย์อาจจะบอกว่าไม่แต่บันทึกผิดบางทีโจทย์มันไม่ไม่มีคำเนี้ย โจทย์มันเขียนว่าแต่บันทึกเป็นจ่ายค่าบริการนักศึกษาจำไว้อะไรที่อยู่หลังแต่นะคือสิ่งที่ผิด ตามทันไหมเวลาอ่านนะครับบอกว่าเออ อะไรนะ นักศึกษาเป็นคนดีแต่เตะหมา ฟังดูมันขัดแย้งไหม ถูกไหมนักศึกษาเนี่ยเป็นคนดีนะแต่แสดงว่าแต่มันจะต้องขัดแย้งกับข้างหน้าถูกไหมครับฉะนั้นไอรายการเนี่ยเวลาโจทย์เนี่ยมันเขียนมันจะชอบมีคำว่าแต่ นะแต่เนี่ยบอกแล้วไอ้คำว่าแต่เนี่ยแสดงว่าทำอะไรผิดไว้และไอ้หลังแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด นะครับนี่คือวิธีการสังเกตด้วยภาษาไทยใช่บางทีเนี่ยอาจารย์ใส่คำว่าผิดมาเพื่อให้มันชัดเจนในโจทย์ไงแต่บางทีโจทย์ที่เขาแต่งมาที่เขียนว่า รับรายได้ค่าบริการ สามพัน แต่บันทึกเป็นจ่ายค่าบริการ สามพัน บางทีนักศึกษาอ่านโจทย์ไม่รู้เลยอะไรถูกอะไรผิดคิดว่าข้างหน้าผิดข้างหลังถูก นะครับจำไว้นะหลังแต่เป็นรายการที่ผิดนะครับฉะนั้นไอ้ที่ผิดเอาข้างหลังแต่มาก็แสดงว่าบันทึกไว้แบบนี้ คือบันทึกเป็นจ่ายถูกไหมครับ ที่ถูกมันเป็นเรื่องของการรับหรือจ่าย รับที่ถูกมันต้องเป็นเดบิตเลยครับ เงินสดครับ เครดิตด้วยรายได้ ค่าบริการคนละหมวดเลยเห็นไหมอันนี้หมวดห้าอันนี้หมวดสี่ เห็นไหมครับคนละหมวดเลย แบบนี้เนี่ยชื่อบัญชีผิดไหม ชื่อบัญชีผิดไหมครับ ผิดเหมือนกันไหมล่ะสองตัวนี้เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะครับฉะนั้น ตัวที่ ตัวนี้คือตัวที่ผิดตัวนี้คือตัวที่ถูก แบบนี้ชื่อบัญชีไม่เหมือนกันเลยนะครับบอกอาจารย์ก็มีคำว่าค่าบริการมันไม่ใช่มันคนละหมวดถูกไหมครับคนละชื่อบัญชีแบบนี้คือให้กลับอะไรครับ ทำโดยการโดยล้างสิ่งที่ผิด ก็คือเอาตัวนี้มาล้าง ล้างบัญชี โดยเดบิต เดบิตอะไรครับ เงินสดครับ เครดิตด้วย ค่าบริการ สามพัน บาท อันที่หนึ่ง ต่อจากนั้นบันทึกสิ่งที่ถูกโดยเดบิตเลยครับ เดบิตเงินสด แล้วเครดิตด้วย เออ รายได้ค่าบริการแค่นี้แหละครับ จบแล้ว สามพัน บาท เวลาตอบก็ตอบตรงนี้ครับ รายการที่สามเป็นคำตอบตรงนี้ที่อาจารย์สองอันนี้เป็นคำตอบที่ต้องใช้ตอบ นะครับ ตอบทั้งสองอันเลยนะครับ แค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมันเป็นรายการทด ใบเซ็นชื่ออยู่ด้านหน้านะ ใครยังไม่เซ็นนะครับ อ่ะโอเคไหม Hello <laughs> อะไรอ่ะ เขาของเซเว่น ปวดท้อง ห้องน้ำเลยครับ อย่ามาตดแถวนี้ อย่ามาตดแถวนี้ <laughs> โอเคเสร็จยัง อันนี้ จดเร็วๆ เจอจานปีสามปีสี่เข้าไปคุณจดได้เชื่อไม่ทันนะต้องสอนเร็วนะ อ่ะโอเคนะ เสร็จหรือยังครับ อ่ะตัวอย่างถัดมา ตัวอย่างถัดมานะครับ ดูตัวนี้บ้าง ซื้อเครื่องใช้สำนักงาน สามหมื่น แต่บันทึกผิดเป็นจ่ายไปสามบันทึกจ่ายไป สามพัน บันทึกผิดจ่าย สามพัน บันทึกจ่ายเงินน้อยไปไหมบันทึกน้อยไปไหม แต่หลังแต่คือสิ่งที่ผิดถูกไหม คุณอะเราอะเราเราบันทึกบัญชีอะถูกแล้วแต่บันทึกจริงๆต้องบันทึก สามหมื่น แต่บันทึกแค่ สามพัน ฉะนั้นมันก็จะเข้ากรณีของ อันที่สองไหม ก็คือกรณีบันทึกถูกแล้วล่ะแต่จำนวนเงินบันทึกน้อยเกินไปนะครับ กรณีนี้ก็จะเข้า สามจุดสอง ที่ที่เราบันทึกผิดอ่ะดูบันทึกผิดก็จะเดบิต เครื่องใช้ สำนักงาน ที่ผิดนะบันทึกไว้ สามพัน เครดิตเงินสด อันนี้ผิดนะครับ ที่ถูกก็บันทึกเหมือนเดิมแต่ว่าต้องเปลี่ยนจาก สามพัน เป็นเท่าไหร่ครับ สามหมื่น วิธีการปรับปรุงนั้นจริงๆนักศึกษาใช้แบบ สามจุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ ก็คืออะไรล้าง ข้อหนึ่งถูกไหมครับล้างข้อหนึ่งและบันทึกข้อสอง ก็ได้ถูกเหมือนกันไม่ได้ผิดนะ แต่เกรงว่าเวลาข้อสอบออกมันจะไม่ได้ออกแบบนั้นมันจะออกใช้วิธีการเพิ่มยอดลดยอดเอา นะครับถ้าเกิดเป็นข้อสอบข้อเขียนเนี่ยสมมติข้อเขียนอาจารย์ให้ถือว่าถูกเหมือนกันครับ คุณจะมาด้วยวิธีการแบบไหนมันก็ถูกถูกไหมครับแต่เผอิญข้อสอบช้อยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการว่ามันถูกกับผิดไปเลยไง นะครับฉะนั้นก็ต้องดูวิธีการด้วย วิธีการปรับปรุงกรณีนี้นะครับก็คือ จะเห็นได้ว่าเราบันทึก สามพัน ต่ำไปเท่าไหร่ครับ ต่ำไป สองหมื่นเจ็ดพัน วิธีการก็คือชื่อบัญชีเหมือนกันไหม เหมือนกันเดะเลยแต่จำนวนเงินมันไม่เท่ากันถูกไหมครับฉะนั้นเราก็แค่บันทึกเพิ่ม บันทึกน้อยน้อยไป สองหมื่นเจ็ดพัน ก็บันทึกเพิ่มครับโดยเดบิต เครื่องใช้สำนักงานเหมือนเดิม เท่าไหร่ครับเพิ่มอีกเท่าไหร่ บันทึกแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ แค่นี้ครับสองรายการนี้เมื่อบวกกัน สองรายโอ้โทษทีขยับนิดนึงสองรายการนี้เมื่อบวกกัน คำตอบมันจะได้เท่ากับตัวนี้ เสร็จแล้วครับทำอันเดียว นะกรณีบันทึกน้อยบันทึกเพิ่ม โอเคนะ ฉันดูตรงโจทย์นะครับว่าอ่านวิเคราะห์โจทย์ดีๆว่ามันมันบันทึกน้อยไปหรือเปล่าถ้าบันทึกน้อยเนี่ยบางทีตัวเลือกมันมีแค่นี้ครับ แต่ถ้าเกิดชื่อมันไม่ชื่อบัญชีมันผิดเลยอ่ะมันจะมีสองทีเดียวสองอันนะมีกลางแล้วก็บันทึกบันทึกเข้าไปใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จยัง
แล้วเวลาบันทึกบัญชีก็บันทึกแค่อันแรก
ใช่อันเดียวจบเลยครับ ถ้าเป็นกลับบัญชีมันจะต้องสองอันแต่ถ้าเราใช้วิธีการบันทึกเพิ่มใช้อันเดียว เพราะว่าถือว่าอันเก่าเนี่ยเราบันทึกไว้แล้วเราแค่บันทึกเพิ่มมันก็จะเพิ่มยอดให้เราเลยนะครับ
จำไหม
สองหมื่นเจ็ดก็อ่าสามหมื่นลบก็สามพันนะฮะ อันนี้มีแน่ๆเลยข้อสอบ มีแน่ๆ
อาจารย์แล้วถ้าในชีวิตจริงเราบันทึกเนี้ยเราเพิ่มเลขศูนย์อีกตัวเดียวไม่ได้
<laughs> ชีวิตจริงใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำงานครับ มันเลยบันทึกเพิ่มอีกศูนย์ไม่ได้ เพราะว่าเวลาบันทึก save ปุ๊บ มันแก้ไม่ได้ละ นะครับ แต่ถ้าเป็นสมุดเพิ่มอีกศูนย์ได้ไหม ถ้าเกิดเราเขียนตัวเลขห่างก็อาจจะได้ แต่ถ้าเกิดเป็นการทำงานที่เป็นสูตรบันทึกบัญชี ตารางเวลาเวลากรอกตัวเลขมันจะเป็นช่อง มันจะเป็นช่องเล็กๆครับ ต่อกรอกตัวเลขหนึ่งช่องหนึ่งสมมติว่าจะกรอกสามหมื่นก็ต้องกรอก กี่ช่องแล้วเนี่ยตามเนี้ย ห้าช่อง ฉะนั้นถ้ากรอกสามพันนักศึกษาเติมศูนย์ไม่ได้ครับ เพราะเติมปุ๊บมันจะไปอยู่ช่องสตังค์ นะสมุดบัญชีถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นช่องป้องกันการเติมนี่ครับ เขาถึงทำแบบนี้นะครับ ก็จริงๆถามว่าที่นักศึกษาพูดอะเอาชีวิตจริงๆนะ ก็ถ้ามันมีสเปซเหลือก็เติม คือมันง่ายสุดอะในการทำงานไง ถูกไหมครับ แต่ว่าบางทีมันมีปัญหาว่าบางครั้งเนี่ยเราทำไปแล้วเราแยกประเภทไปแล้วมันเติมไม่ได้ นะครับ เพราะคุณต้องตามแก้หมดเลยครับ ตั้งแต่จุดนี้ไปถึงแยกประเภทบางทีวุ่นวายครับ เขาก็ไม่นิยม เขาก็ใช้ปรับปรุงเอาเลยนะครับ แล้วรายการปรับปรุงมักจะเจอเนี่ยไอคนที่เจอส่วนใหญ่จะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี พอผู้ตรวจสอบเจอบัญชีเจอเขาไม่แนะนำอยู่แล้วให้คุณแก้แบบนั้นบอกคุณต้องบันทึกบัญชีเพิ่ม นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะ อีกตัวอย่างหนึ่ง อ่ะ ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้เกิดขึ้นเลยครับ รับรายได้ค่าบริการ สองพัน แต่บันทึกเป็นเท่าไหร่ กรณีนี้บันทึกมากไปหรือน้อยไป บันทึกมากไปนะครับ ที่ผิดเนี่ย ไอ้ที่ผิดเราคือก็คือเหมือนเดิมคือเรารับรายได้ค่าบริการเดบิตเงินสด เครดิตด้วยรายได้ค่าบริการ เราบันทึกไว้ สองพัน ที่ถูกจะต้องจาก สองพัน จะต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เอ้ย โทษที บันทึกไว้ สี่พัน ไม่ใช่ สองพัน โทษโทษ อันนี้ผิดครับ อยู่ข้างหลัง ที่ถูกมันแค่เท่าไหร่ สองพัน เท่านั้น แบบนี้เขาเรียกว่าบันทึกสูงเกินไป วิธีการ จะลดยอดทำยังไง วิธีการลดยอดนะครับ อันนี้บันทึกสูงไปเท่าไหร่ สองพัน เราต้องลดจาก สี่พัน ลงมา สองพัน เมื่อกี้นี้บันทึกเพิ่มก็บันทึกปกติเลยใช่ไหม แต่เพียงว่าใส่ตัวเลขที่มันเพิ่มเข้าไป แต่ถ้าจะบันทึกลด วิธีการบันทึกลดคือใช้วิธีการกลับบัญชีครับ ตัวนี้เอาตัวนี้มากลับบัญชี ลดยอดต้องกลับบัญชีครับ ก็คือต้องเดบิตอะไร เดบิตด้วยรายได้ ค่าบริการ เครดิตด้วยเงินสด ไม่ใช่ สี่พัน นะครับ ใช้ส่วนต่างคือแค่ สองพัน ครับ ก็คือเอา สี่พัน ลบกับ สองพัน ถ้าเราเอาสองตัวนี้มาเจอกัน คำตอบจะได้ตัวนี้ ถูกไหมครับนักศึกษาดูเงินสดอยู่เดบิตเจอเครดิตเงินสดเดบิต สี่พัน เจอเครดิต สองพัน มันก็จะเหลือเงินสด สองพัน ด้านเดบิต ถูกไหมครับรายได้ค่าบริการเครดิต สี่พัน เจอเดบิต สองพัน มันก็จะเหลือรายได้ค่าบริการด้านเครดิต สองพัน จะเท่ากับตัวนี้พอดีฉะนั้นการลดยอดคือการกลับบัญชีครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เป็นผลต่าง นะ อันนี้ตัวอย่างนี้จะเป็นกรณีที่ สามจุดเท่าไหร่ครับ สามจุดสาม ครับ